สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เก๋เอาไอ้บอนสี จากกระถางพลาสติกเล็กๆ เอามาลงใส่กระถางใหญ่ๆนี่ค่ะ ในกระถางใหญ่นี้ก็จะมี ดิน ใบก้ามปู แล้วก็ปุ๋ยหมักค่ะ แล้วก็มูลวัวค่ะ ที่สำคัญก็คือมูลวัวนะคะ เนี่ยค่ะ เราเบื่อในกระถางเล็กๆพลาสติกแล้ว เอ๊ะเอามารวบรวมใส่กระถางใหญ่ดีกว่า ทำเลยค่ะ อะไรที่มันเป็นความสุขของเราก็ทำนะคะ อันนี้ก็คือความสุขของเก๋ค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ได้มาดู มาชม บอนสีของเรานะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ ใครอยากทำก็ทำค่ะ อันนี้กระถางที่เก๋เคยเอามาลงไว้ ก็เริ่มโตสวยงาม เวลารดน้ำก็ง่ายดีนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องมาลดทีละกระถางกระถาง สมัยก่อนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ กระถางพลาสติกเล็กๆ แต่นี้เก๋เอามาใส่กระถางใหญ่ สวยดีค่ะ นี่ค่ะ น่ารักตะมุตะมิ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ